ร้องร้อยล้านวิวนะคะหนุ่มเบิ้ล
จ้ะ
ปทุมราชกันนิดนึงละ
อ
อืม
กันนะคะไปส่องชีวิตกันดีกว่าค่ะอย่างที่ทราบกันว่าหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาเป็นหนุ่มอีสานบ้านเกิดอยู่ที่อำนาจเจริญเขาเองเนี่ย
า ค่ะ
<chuckles>
ไม่เคยลืมถิ่นกำเนิดนะคะก็กลับบ้านบ่อยๆเหมือน
ค่ะ อา
อา
พี่แจ๊คกันแหละชอบกลับบ้านบ่อยๆถ้าไม่มีโควิด
เมื่อบ้านเออแต่ว่าฉัน
ถึงบ้าน
นะคะ
ไม่ได้มาส่องกบส่องเขียดนะบ้านฉันก็ยังไม่มีเด้อเขามีเหรอเนี่ย
ยังไง
นะคะอาจจะบอกว่าถึงตอนนี้ต้องมาใช้ชีวิตเป็นนักร้องอยู่ในเมืองกรุงนะคะแต่บอกเลยว่าวิถีชีวิตของหนุ่มเบิ้ลคนนี้เขาเรียบง่ายนะคะเวลาพักจากงานหนุ่มเบิ้ลก็กลับบ้านเกิดทันทีไม่เคยลืมจ้าดูอย่างคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปกันหน่อยนะหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาเจอเด็กถิ่นเอ้ยเด็กถิ่น
<chuckles>
ก็แวะทักทาย
ดินแดงเออ
มาทำหน่อยเป็นจังไสล่ะ
อา
สำบายดีบ่
อ๋อ
อา
น้องบอกบ่หน่อยแล้วอ้ายอันนี้แซวเล่นเออ
แล้วเสียงที่เด็กน้อยเนี่ยกลับตอบกลับมาเนี่ยบอกเลยนะโอ้ยสนิทกันนะคะคักแน่รวมถึงนะคะชวนกันไปลงบ่อด้วยนะ
โอ้โฮ
ทอดแหจับปลากันไปเลยค่ะแล้วต้องบอกนะนี่เขาไม่ได้ลงไปทำคอนเทนต์กันเล่นๆนะเขาจับปลาได้จริงๆมันดุกดิกดุกดิกในมือน่ะอ๋อของหนุ่มเบิ้ลเขานะ
เธอ ค่ะ เรือนขวัญปลาแบบนี้อร่อยมากนะเขาเรียกว่าปลาที่แบบ
มันเป็นปลาแบบบ้านนาไง
มันอยู่กับโคลนอะเออแล้วแบบเคยกินคุณผู้ชมอร่อยมากเนื้อแบบเหลืองๆเลยอะเวลาเอามาปิ้งนะอุ๊ยหิว
หวานเนาะ โอ้ยนะคะแหม
อืม
ฟังแล้วน้ำลายไหลนะคะ
จริงปลาดุกปลาช่อนนะ
skill การจับปลาหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาสุดยอดเหมือนกันนะพี่แจ็คนะ
ค่ะ
ฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินค่ะหนุ่มเบิ้ลคนนี้เขาก็เลยแซ่บหลายแซ่บอีหลีค่ะ
อุ๊ย
ซอยมะม่วงเลยคลุก
โอ้ย
อุ๊ย
กะปิแจ่วไปเลย
อุ๊ยน้ำลายแตกตัวเลยจ้ะ
อันนี้ มะม่วงกะล่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอ้โฮ้
โอ ย
แล้วเวลามะม่วงมันต้องฝานแบบนี้นะคุณผู้ชมด้วยความที่มันเล็กน่ะมันไม่ได้สน้ำลายไหลอะ
อืม
อืม
<laughs> ซูดปากตามไปเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วมันน้ำลายแตกจริงๆอ่ะเรื่องกินผ่านไปขายของก็ตามมาเหมือนกันนะคะรับประกันเลยว่าเป็นพ่อค้ารถเข็นสุดแซ่บเลยค่ะไปชมลีลาจ้า
จริงอืม อืม โอ้โฮ
ตามีตาลูกเส้นลูกเส้น ลูกเส้นเด้อ มีตาลูกเส้นลูกเส้น มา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  ลูกเส้นครับลูกเส้นลูกเส้นเด้อ เอาอยู่บ่ครับ เอาอยู่บ่ครับ เอายังครับ ไปซื้อยังครับ
เอาล่ะมินตางงแล้วค่ะเออ
น่ารัก
นะคะอ้าวทำไมเราเปลี่ยนอาชีพว่ะจากนักร้องอยู่ดีอ้าวเป็นพ่อค้าซะแล้วอะไรแบบนี้
ค่ะ เออ
เออ
นะบรรยากาศดีแล้วเห็นแล้วคิดถึงอย่างเงี้ย
ชิลเนาะ
คิดถึงบ้านเนาะ
อืม อยากสิเมื่อบานคักอีหล
ค่ะ
เดี๋ยวรอีโควิดดีๆขึ้นก่อนนะแล้วเราก็กลับ
<laughs>
เออ
บ้านกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คุณผู้ชม